ครับสวัสดีครับผมหมัดเพชรยนต์ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอ่านะครับวันนี้เรื่องงามยามดีนะครับส่งมอบ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้ไมล์ แปดหมื่น นะครับ เจ็ดพัน โลนะครับให้กับอ่าครอบครัวพี่ไกรสรนะครับแล้วก็อ่า เอฟ ซี นะครับวันนี้เดินทางมาจากจังหวัดอยุธยาจริงๆเนี่ยนะครับอ่านัดหมายนะครับเรื่องงานยามดีรับกันตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับแต่ว่าอ่ามีนะครับสุดวิสัยนิดหน่อยนะครับมีสุดวิสัยนิดหน่อยแล้วก็เอาไปเก็บรายละเอียดนะครับให้มันเรียบร้อยแล้วก็ส่งมอบนะครับวันนี้ก็ หกโมงครึ่งแล้วนะครับหกโมงครึ่งของวันที่สามนะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับมาพร้อมกับสายฝนนะครับเย็นๆฉ่ำๆนะครับแบบนี้เลยนะครับก็ขอบพระคุณนะครับพี่ไกรสร เอฟ ซี จากจังหวัดอยุธยานะครับที่ไว้วางใจในแบรนด์ของเพชรยนต์แล้วก็ให้ผมมาเพชรยนต์ได้ดูแลแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับคุณภรรยาด้วยนะครับน่ารักมากๆเลยนะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกตลอดทุกเส้นทางนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะครับขอให้อ่า ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองมากๆเลยนะครับนี่เลยนะไปพร้อมกับสายฝนเลยนะครับนี่เลยนะฮะ รับรถไปพร้อมกับสายฝนเลยนะครับเย็นชุ่มฉ่ำกันเลยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ ความไว้วางใจในแบรนด์ของเพชรยนต์นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วฝนตกนี่เลยแล้วก็เดี๋ยวมีส่งมอบอีกหนึ่งคันนี่ลองแมปลองแมปนะครับลองแมปนะครับ <laughs> นะครับนี่คือบรรยากาศยามเย็นนะครับก็ยินดีรับใช้เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์นะครับ สี่ สี่ ศูนย์ ห้าเบอร์นี้เบอร์หมัดเพชรยนต์ยินดีรับใช้ลูกค้า ทุกทุกท่านเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ